โอ้ สวัสดี เจอกันอีกแล้วนะครับ คุณผู้ทดสอบ พอดีเลย ช่วงนี้ศาสตราจารย์แฮมเบอร์ดิงเจอร์กำลังสร้างแลบใหม่ที่น่าสนใจอยู่ คุณยังจำ Lab of Legends ได้ไหม ศาสตราจารย์เขาบอกว่าการทดลองนั้นประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นที่นิยมมากๆด้วย เขาก็เลยอยากจะยกระดับ Lab of Legends นั้นสักหน่อยหนึ่ง จากการปรับแต่งนู่นปรับแต่งนี่จนพวกเราได้ห้องทดลองนี้มา และนอกจากนั้นเขาก็ได้simulate แผนที่ที่อ้างอิงมาจากภูมิภาคของบิววอเตอร์ ซึ่งบอกตามตรงเลยนะ พอเห็นครั้งแรกผมก็รู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มากๆ และนี่แหละครับคืองานของคุณในตอนนี้ ช่วยเข้าไปทดสอบในห้องทดลอง เพื่อบอกพวกเราว่ามีอะไรที่แปลกไปหรือเปล่า เช่น bug หรือ glitch ผมเชื่อนะว่าคุณทำได้ แต่ก่อนที่คุณจะไปผมขอ introduce lab นี้สักเล็กน้อย อย่างที่ผมบอกไปห้องทดลองนี้จำลองภูมิภาคของ Bilgewater และเป้าหมายของคุณก็คือแกงแพง ในแลบนี้คุณจะได้roleplay เป็น 3 แชมเปี้ยน นั่นก็คือมิสฟอร์จูน ไทม์เคนแล้วก็โทเบียสฟิลิกเลขชื่อ 1 Twisted Fate คุณต้องเดินทางไปตามหมุดที่ห้องทดลองนี้จะ random มาให้ โดยที่แต่ละหมุดนั้นจะมีของเล่นพิเศษที่คุณนั้นต้องรักมันแน่ๆ เดินทางไปตามเส้นทางของคุณเพื่อกำจัดแกงแพง เอาละมีคำถามไหมครับ หมุดแต่ละหมุดทำอะไรได้งั้นเหรอ เดี๋ยวผมค่อยบอกแล้วกัน แต่ในตอนนี้ผมต้องไปก่อน งั้นก็ขอให้สนุก แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ Lab of Legends The Saltwater Scourge ขอให้โชคดีนะครับ เอาล่ะครับ ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม MasterNova หลังจากคลิปก่อนนะครับ ที่เรานั้นได้พูดถึงช่วงอัปเดตใน patch 2.13 แล้วก็ Beyond the Bandlewood ในตอนนี้ครับ patch 2.13 ได้เข้ามาแล้ว แต่ใน patch นี้ครับไม่ได้มีการอัปเดตพวกการ์ดหรือว่าไม่ได้อัปเดตพวกของ cosmetic แต่เป็นโหมดใหม่ครับใน Lab of Legends โดยมันครับมันในชื่อของ Lab of Legends The Saltwater Scourge ซึ่งรายละเอียดของ Lab นี้แบบคร่าวๆนะครับก็ถูกบอกเล่าไปแล้วในช่วงต้นคลิป แต่ในช่วงหลัง intro นี้นะครับผมจะมาบอกรายละเอียดหลายๆอย่างใน Lab of Legends ชุดนี้ เพื่อบอกเล่านะครับว่า Lab ชุดนี้มันน่าตื่นตายังไง โดยถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับงั้นเราก็มาเริ่มกันเลย อย่างที่บอกไปนะครับว่า Lab of Legends The Saltwater Scourge นั้นอิงพื้นที่มาจาก Bilgewater และมีบอสตัวสุดท้ายนะครับนั่นคือแกงแพงพวกเรานะครับจะได้รับบทเป็นหนึ่งใน 3 แชมเปี้ยน Miss Fortune Tahm Kench แล้วก็ Twisted Fate โดย deck ของทั้ง 3 แชมเปี้ยนนะครับจะมีความแตกต่างกัน โดย deck ของ Sarah Fortune นะครับจะมีความโดดเด่นในการเคลียร์การทำ damage แบบวงกว้าง แล้วก็การทำ damage ต่อเลือดโดยตรง ส่วนฝั่งของ Tahm Kench นะครับจะเน้นไปทาง unit ที่ value แต่ต้องเจ็บตัวก่อน ส่วนของ Twisted Fate หรือว่าของ Twisted Fate เนี่ยจะเน้นหนักไปทางขโมยซะมากกว่า โดยเรานะครับต้องใช้แชมเปี้ยนทั้ง 3 คนนี้ไปต่อสู้กับแกงแพง และในหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับก็จะมีองค์ประกอบอื่นๆที่สำคัญต่อแลบนี้ด้วย อย่างแรกเลยนะครับก็คือพลังชีวิต โดยพลังชีวิตที่ขึ้นอยู่นี้นะครับก็คือพลังชีวิตในตอนเริ่มเกมของเราในการต่อสู้แต่ละครั้ง โดยต้องบอกก่อนนะครับว่าในการต่อสู้แต่ละครั้ง ถ้าเกิดเรานั้นสู้ปุ๊บแล้วเหลือเลือดเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะมีเลือดเท่านั้นนะครับในการต่อสู้ครั้งถัดไป มันจะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ เว้นแต่ว่าเรานั้นจะเพิ่มเลือดภายในการต่อสู้ หรือไม่ก็ระหว่างการเดินทาง ส่วนที่ 2 ครับตรงกลางเลย นั่นคือ Gold หรือก็คือเงินของเราเนี่ยแหละ ใช่แล้วครับ ในแลบชุดนี้จะมีระบบอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามา นั่นคือระบบของการใช้จ่าย ในการต่อสู้หรือว่าในการเดินทางครับ เราจะได้รับโกมาส่วนหนึ่ง ซึ่งเราครับสามารถใช้เงินเหล่านี้ในการแลกเปลี่ยนทรัพยากรต่างๆ ในแลบนี้ได้ และในส่วนล่างสุดนะครับ นั่นก็คือเลเวลของเรา ในการต่อสู้แต่ละครั้งครับ เราจะได้ค่า XP แล้วก็โกเข้ามา ซึ่งในการอัพเลเวลแต่ละเลเวลนะครับ เราก็จะได้ทรัพยากรใหม่ๆ รวมถึงพลังชีวิตที่เพิ่มมากขึ้นด้วย แล้วผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าบอทที่อยู่ใน Lab of Legends นี้จะมีเลเวลเป็นของตัวเองไล่ตั้งแต่เลเวล1-7 ครับ โดยที่ในแต่ละเลเวลเนี่ยก็จะมีความยากที่แตกต่างกัน อ๋อใช่ แล้วก็ตัวละครของเรานะครับ มีเลเวลสูงสุดอยู่ที่ 8 ส่วนทางซ้ายมือนะครับในรูปไอคอนของแชมเปี้ยน นี่นะครับคือรายละเอียดของ deck แล้วก็ไอเทมต่างๆ ที่พวกเรานั้นใส่ให้กับพวกมัน รวมถึงความสามารถ passive ต่างๆนะครับ เราก็สามารถกดดูได้ที่ปุ่มนี้ ต่อไปมาดูสิ่งที่อยู่บนแผนที่บ้าง อย่างที่รู้กันนะครับว่าจุดประสงค์ของแลบนี้คือการไปตบแก๊งแพงในระหว่างการเดินทางครับ มันก็ต้องมีเรื่องน่าตื่นเต้นเข้ามาอยู่แล้ว ในการเดินทางของเราครับ เรานั้นต้องเดินไปตามหมุดที่ทำตัวเกมเนี่ยจะ random มาให้ โดยแต่ละหมุดนะครับจะมีอีเวนท์ที่เกิดขึ้นแตกต่างกัน โดยมาดูกันที่หมุดแรกครับ สัญลักษณ์ของดาบ2เล่มที่เข้ามา cross กัน ไม่ต้องสงสัยครับ นี่คือสัญลักษณ์ของการตีกันแน่นอน เมื่อเราเดินมาที่ช่องนี้ครับ เรานั้นจะได้เข้าต่อสู้กับศัตรูของเรา โดยศัตรูเหล่านี้นะครับจะมาในรูปแบบของการ์ด follower โดยที่ศัตรูเหล่านี้นะครับก็จะมีทั้งความสามารถแล้วก็เลเวลเป็นของตัวเอง ยิ่งบอทตัวไหนนะครับที่มีเลเวลสูง ความสามารถของมันเนี่ยก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้น สัญลักษณ์ต่อไปนะครับนั่นคือหีบสมบัติ สัญลักษณ์นี้นะครับตรงตามตัวเลยก็คือเมื่อเราเดินไปตกครับ มันจะมีหีบสมบัติโผล่ขึ้นมา และเราครับสามารถได้รับสมบัติภายในหีบนั้นได้ด้วย ซึ่งสมบัติที่ผมเจอนะครับจะมี 2 อย่าง ถ้าเกิดไม่ใช่โกก็คือการ์ดใหม่ อ๋อแล้วผมก็ขอเพิ่มเติมอีกเรื่องหนึ่งนะครับ จาก Lab of Legends ในสมัยก่อน นอกจากความสามารถ passive นะครับ เรายังมีไอเทม ซึ่งใน Lab ชุดนี้นะครับก็มีไอเทมเช่นเดียวกัน และมันนะครับก็มากกว่าชุดก่อนซะด้วย ซึ่งความสามารถของไอเทมแต่ละชิ้นนะครับผมไม่สามารถที่จะรวบรวมมาได้จนครบจริงๆ ก็ลองไปเล่นกันเองนะครับ แล้วดูว่าเรานั้นจะได้อะไรมาบ้าง ไอคอนต่อมาครับนั่นก็คือรูปถุงเงิน นี่นะครับคือร้านค้าหรือว่า store สถานที่ที่เรานะครับจะได้ใช้เงินของเราเนี่ยในการซื้อการ์ดหรือว่าอะไรต่างๆ โดยปกติแล้วนะครับในหนึ่งร้านค้าเนี่ยจะมีสินค้าทั้งหมด 6 อย่างนะครับในชั้นบนแล้วก็ชั้นล่าง ซึ่งเรานะครับสามารถใช้โกของเราในการซื้อของเหล่านี้ได้ โดยการ์ดที่มีไอเทมติดนะครับจะมีราคาแพงกว่าการ์ดเปล่าๆ และพวกเรานะครับสามารถซื้อพวกมันเนี่ยได้อย่างละ3ก๊อปปี้ ไอคอนต่อมาไอคอนสีฟ้า อันนี้นะครับเห็นแล้วก็น่าจะนึกภาพออก มันนะครับคือสัญลักษณ์ของ Heal Station เมื่อเราเดินถึงที่นี่ครับเราสามารถเลือกการกระทำได้ทั้งหมด 3 รูปแบบ ได้แก่ฮิลเลือดของตัวเอง โดยผลฮิลส่วนใหญ่นะครับจะนับจากครึ่งหนึ่งของ Max HP เรา 2. ตัดการ์ดทิ้ง หรือก็คือนำการ์ดออกจาก deck เรา ส่วนตัวเลือกที่ 3 ครับก็คือข้ามไป ต้องขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าไอ้ Heal Station หรือว่า Healer เนี่ย ถ้าเกิดเราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการ heal หรือว่าการตัดการ์ดทิ้ง เรานะครับจะไม่สามารถกลับมาใช้งานที่นี่ได้อีก สมมุติผมเดินมาที่นี่แล้วผมเลือกผล heal ผมจะไม่สามารถนะครับกลับมาที่นี่เพื่อตัดการ์ดทิ้งได้ ไอคอนต่อมาเครื่องหมายตกใจ อันนี้นะครับคือ Random Event เมื่อเราเดินตกที่ช่องนี้นะครับ มันจะสุ่มอีเวนท์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการได้การ์ดใหม่ การซื้อขายการ์ด หรือว่าการ heal และการตัดการ์ด ซึ่งมันนะครับจะสุ่มขึ้นมาโดยที่เราเนี่ยไม่สามารถรับรู้อะไรได้เลย อ๋อ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ในการซื้อขายพวกทรัพยากรเนี่ย นอกจากการ์ดแล้วก็ไอเทมนะครับ มันจะมีบางครั้งที่พวกเราเนี่ยสามารถซื้อ passive ของเราได้ด้วย โดยราคาของ passive นะครับก็จะแพงขึ้นตามความ rare โดย passive ระดับ Epic นะครับจะแพงที่สุด ไอคอนต่อมาไอคอนสุดท้ายครับ นั่นคือไอคอนของแชมเปี้ยน ในการเดินทางของเราครับ เรานั้นจะได้สู้กับแชมเปี้ยน2คน ที่เรารู้จักกันดีก็คือแกงแพงที่เป็นบอสใหญ่เลเวล7ส่วนแชมเปี้ยนอีกคนหนึ่งในเลเวล4ครับจะมีการสุ่มว่าจะเป็นใคร ในตอนนี้ที่ผมเจอนะครับก็จะมีตัวของอาเซีย คาม่าแล้วก็ตัวของสเวน จะเรียกว่าเป็นรองบอสของที่นี่ก็ได้ และผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะมีแชมเปี้ยนคนอื่นๆที่จะมาเป็นรองบอสอีกหรือเปล่า เรื่องต่อมาที่อยากจะพูดเพิ่มเติมนะครับ นั่นก็คือเรื่องของเลเวลอย่างที่บอกไปนะครับว่าทั้งเราแล้วก็บอทเนี่ยจะมีเลเวลเป็นของตัวเอง โดยของเรานะครับจะเรียงไปตั้งแต่เลเวล1จนถึงเลเวล8ในทุกการอัพเลเวลของเรานะครับ เราจะได้ทั้งการ์ด การ์ดอัพความสามารถ หรือแม้แต่พวกไอเทม อีกทั้งยังมี Max HP ที่เพิ่มขึ้น ส่วนของบอทจะไล่เรียงกันไปเลเวล1จนถึงเลเวล7 บอทเลเวล1นะครับ mana เริ่มต้นของพวกมันจะเป็น0ไม่ใช่ 1 ไม่มี Passive Ability แล้วก็พลังชีวิตเริ่มต้นของพวกมันครับคือ 10 ที่เลเวล2ครับ mana เริ่มต้นที่ 0 มีความสามารถ Passive ที่เป็นระดับ Common และพลังชีวิตครับอยู่ที่ 15 ที่เลเวล3บอทเหล่านั้นครับจะมี mana เท่ากับพวกเรา Passive ที่ดีขึ้น แล้วก็พลังชีวิตที่มากขึ้น ที่เลเวลที่ 4 ครับบอทจะมีพลังชีวิตที่ 20 และเลเวล4นี่ครับคือเลเวลของรองบอสด้วย ทีนี้ที่เลเวล5กับ 6 นะครับบอทก็จะมีความแข็งแกร่งมากขึ้น พลังชีวิตมากขึ้น แล้วก็ passive ที่ดีขึ้น จนถึงเลเวลที่ 7 ครับเลเวลของแกงแพงพลังชีวิต 40 แล้วก็ passive ที่โกงมากๆ passive ของแกงแพงนะครับนั่นก็คือ เมื่อเริ่มรอบทำการสร้างความเสียหาย 1 ให้กับ Nexus ของอีกฝ่าย อัญเชิญ Powder Keg และถ้าเกิดตัวของแกงแพงครับมีเลือดเหลือต่ำกว่า 20 จะทำการ summon Deadway ขึ้นมาเลย ที่หนักสุดเลยก็คือการ deal 1 damage ทุก turn เพราะมันจะเป็นการการันตีนะครับว่าแกงแพงเมื่อลงมาเนี่ยจะ level up แน่ๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ mana เริ่มต้นของแกงแพงก็คือมี 1 mana แล้วก็อีก1 spell mana เรียกได้ว่าเป็นบอสที่โหดจัดเลยนะครับโหดกว่าวิกเตอร์ไปหลายขุม แต่ก็ไม่ต้องห่วงครับแม้ว่าเราจะแพ้ในเกมนี้ เราก็จะไม่ถูก reset นะครับกลับไปที่จุดเริ่มต้น เห็นแก่ความพยายามแล้วก็การใช้ Time Stone เล็กน้อย เราก็สามารถต่อรองกับแกงแพงนะครับได้เรื่อยๆอ๋อแล้วก็เรื่องสุดท้ายของแลบนี้นะครับนั่นก็คือ เมื่อตอนที่เรานะครับเล่นแลบนี้จบ มันจะมีสถิติให้เราด้วย โดยจะแบ่งเป็น 3 รางวัลนะครับ นั่นก็คือ การตายถ้าเกิดเรานะครับไม่ตายเลยแล้วก็ไม่ใช้ผลฮิวเรานะครับจะได้ rank S ต่อไป Speed Run ถ้าเกิดเรายิ่งเล่นเร็วครับ เราก็ยิ่งได้ rank ที่ดีขึ้น และสุดท้ายนะครับก็คือจำนวนเงิน ถ้าเกิดเรานะครับต่อสู้กับทุกตัวที่อยู่ใน map แล้วก็ไปเก็บของเล็กน้อยนะครับ เราก็จะได้ rank S แน่นอน ก็จบกันไปนะครับกับการทำความรู้จัก Lab of Legends The Saltwater Scourge อาจจะมีข้อมูลใดนะครับที่พูดผิดไปอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะ สุดท้ายนี้ครับขอฝากคำถามไปสักเล็กน้อย ในบรรดาแชมเปี้ยนทั้ง 3 คนได้แก่ Miss Fortune Tahm Kench แล้วก็ TF คุณชอบใครมากที่สุดครับในการต่อสู้กับแกงแพง ส่วนตัวผมชอบ Tahm Kench นะครับ พอตัวของเดดเวย์ลงมาเนี่ยผมก็สามารถกินมันเข้าไปได้เลย แต่มันก็อยู่ที่ไอเทมที่ผมจะได้ด้วยนะ ทุกคนคิดเห็นยังไงนะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้เลย สุดท้ายนี้ครับ ถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่ See you ครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today's good day to make a new story ไว้เจอกันใหม่ใน Bilgewater นะครับ